ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
จัด line up มาแบบ 5-3-2 ก่อนนะครับการท่าเรือส่วน พีทีประจวบ
ฟ้าฝนถือว่ายังเป็นใจอยู่นะครับในช่วงต้นเกม น่าจะสนุกกันได้ครับ45ทีแรกจะเป็นยังไง ไฮเปตันโซเรสออกบอลเรือ battle ครับบอลของทางเจ้าบ้านการท่าเรือ ตั้งเกมก่อนครับ เปลี่ยนจังหวะให้บดินทร์ลองเปิดมุดเข้าไปตรงนี้ให้มินตันสกัดเอ้าเข้าทางเล็งแล้วหวดเลยครับโอ้โหปัดทิ้งได้
โอ้โหป้ายมือของเปิดมาตรงนี้อยู่ในลายกันหมดนะครับ แล้วเนี่ยสกัดกันไม่ขาดมาเข้าทางแบบ
นะครับ ไปทีมชาติไม่มีโอกาสได้ลงเล่นก็มาเริ่มต้นกับสโมสรใหม่อีกทีบอล2อัดมาโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้
ยิงแบบดิดๆเข้ามานะครับมองมาไม่เคลียร์แถว2เก็บได้อีกแล้วดูหวดเข้ามาตรงนี้เนี่ย
โทสเปลี่ยนเร็วมาโอ้โหน้ำหนักได้วัดแล้วครับแล้วเอียงโอ้โหไม่รอจังหวะบอลตกนะครับแล้วค่อย
โอ้โห ตัวครับทางบาลอสเนี่ยครับมันวิ่งหาหนีแล้วมันจะบังคับให้มันตรงตรงนี้มันก็ลำบากนิดนึงครับ
ไปไหนนะครับโอ้โหแล้วดีดแก้ไขสถานการณ์กลายเป็นดีครับพักได้แล้วจะจริงโอ้โหยังตามบล็อกได้ครับของทางแฮมิลตันปวีกับบีครับออกขวามาเอาพักจังหวะโอ้สกัดไม่ดีครับยังเข้าทางต่อไหลมาชุติบลไขว้แล้วประสิทธิ์อัดโอ้โห บอลพูดจากเท้าสุดท้ายมันหลุด
จังหวะพลาดมาตรงนี้นะครับ ธีรวัฒน์ให้มาแล้วเขี่ยคืนหลังแล้วซ้ายเนี่ย
เลยสุพนันให้มาที่วรชิต ไหลไหมสุพนันเล็ง เอียงแล้วเปิดเข้าไปมีสกัดยังไม่ขาดนะครับแอตตอนเกี่ยวได้ของทางบาลอสพลิกหลบเข้าในมาเอียงเข้ามาซัดลูกเดียว1-0เลยครับโอ้โหถามหาประตูก็มาโดยเควินดีโรมรามครับ
โอ้โหนาทีที่40ครับที่แฟนบอลการท่าเรือนี่รออยู่นะครับแล้วหลัง ดูอีกทีครับวรชิตให้ สุพนันท์มองข้างใน เปิดเข้ามาเนี่ยสกัดแล้วบอลมันไม่พ้นหน้าปากประตูนะครับ เก็บได้แล้วล็อกเข้าขวาครับ ดูจังหวะเนี่ยครับโอ้โห คือ แตะบอลได้เร็วกว่า
ครับแต่เจอโรซ่าเข้าไปบังเอาไว้เลยต้องดึงกลับมาที่สมพร ออกมาที่ทางเฉลิมศักดิ์และผู้สินเป่าโนวิดจบ4เอาละครับมาดูกันครับช่วงที่เหลือทีมเยือนตามหลังอยู่ประตูเดียว ยังกลับเข้าสู่เกมได้อย่างสบายๆนะครับกับเวลาที่เหลือแต่ต้องดูไปด้านข้างครับมีเวลาให้สุพนันได้เล็งเปิดปาช้าตรงแน่โอ้โหลูกนี้ปล่อยแล้วพลาดแต่ว่าบาลอสยิงบางกว่าครับ
โอ้โหติดต่อกันนะครับ ใน4เกมดูครับจังหวะเนี่ย คือก็ กะว่ายิงให้มันเปลี่ยนทาง นิดๆนะครับแล้วมันเปลี่ยนทางได้นะครับแต่
จ่ายคนนี้ติดทางเนกิบ้าโอ้เสียบอลกลางทางระยะอันตรายอีกแล้วบดินได้โซโล่ครับบดินสับเลือกซ้ายต้องลองอัดแล้วชนเสาไม่ได้ครับแล้วซับวรชิตต้องติดบล็อกโอ้โหเกือบไปแล้วอัดอีกทีนึงของสุพรรณ
จบก็ยังอยู่ในเกมอยู่นะครับดูบดินเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับช่วงมั่นใจครับสับแล้วโอ้โหหายไปเลย นี่ครับโอ้โหเปิดกึ่งยิงกึ่งเปิดเข้ามาบอลไปชนเสาเหลี่ยม
เดินพุ่งเข้าถึงตลอดนะครับ บดินหมุนหนีมาได้2โอ้โหเกือบจะหลุดเหมือนกันแล้วยังได้ต่อได้ครับจักริดก็เอาไม่อยู่บดินหนีเข้ามาสับเข้าในบดินเลือกจ่ายออกมาให้วรชิตเล็งครับวรชิตไหลสุพนันหาจังหวะตัดเข้ามาแล้วสับลูกนี้โอ้โหทำสวยเลยครับการท่าเรือ
โอ้โห ดูตรงนี้ก่อนครับวรชิตแล้วตบกลับมาแล้วยิงโอ้โหนี่เอาอยู่ได้ยังไงครับพิสารดอกไม้แก้ว โอ้
วรชิตเคลื่อนมารับบอลโอ้โยกตรงนี้สวยครับวรชิตเล่นใกล้แปะกับทางบาลอสไขว้มาถึงทางฟานปูโตสด้วยครับ ต่อถึงสุพนันหักกลับมาตั้งลำแล้วยิงโอ้โห ดูสิครับโอ้
โอ้ล่อเป้าแบบ หาจังหวะคือเล่นกันไปเรื่อยแบบเอาแบบชัวร์ๆนะครับ แล้วดูครับตบกลับมาแปเสาไกลยังปัดทิ้งออกไปได้พี่สาร วันนี้นี่
ค่อยๆเลาะมา ชอนสเบก้า ยกมาเอาถึงเส้นหลังสกัดพลาดแล้วยัดโอ้โห
โอ้ โห
จริงๆโอกาสทองแล้วสกัดพลาดทางประสิทธิ์ เข้าซ้ายไหลมาตรงหัวกะโหลกปฐมชัยแต่งแล้วยิงไกลล้มตัวจิรพันธ์ เล็งครับต้องเปิดเข้าไปลุ้นจังหวัดยิงโอ้โห้
โอ
ให้โอกาสมีครับนั้น
จิตรพันธ์เปิดมาเสาแรกแล้วได้แปรลูกนี้โอ้โห แปรออกไปเองครับ
ดึงจังหวะตัดอีกทีหนึ่ง เนเกบ้าล้อมาเองเนเกบ้าเลือกหลบเข้าในแล้วเลือกอัดลูกนี้โอ้โห ไปจริงเบาก็แต่สุดท้ายนี่
เสียจังหวะเหมือนกันครับ กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาก็ยังเลาะมาได้เลาะมาถึงหน้าปากประตูได้ยิงหักข้อเสาแรกโอ้โหเฉียด
เล็งหาเพื่อนในกรอบเปิดย้ำมาเสาแรกโป้งไปเลยครับโอ้โหคนนี้ครับความยอดเยี่ยมความเฉียบขาดมีการท่าเรือแล้วน่าจะปิดเกมได้เลยครับจากลูกโมงของชานุกูลการินครับ
โอ้โห โอ้โหรอจังหวะได้แบบ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ปฐมพล แล้วเป็น2ผู้เล่นสำรองนะครับที่ลงมาชานุกูลอีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกส่งลงชานุกูล วิ่งสอดมาตัวเปล่าตัดหน้าแล้วก็มงกดเสาแรกได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ฟอร์มเยี่ยมกับ โอริเทโรการที่แล้วจนติดทีมชาติเลยนะครับแล้วดูจังหวะมงลูกนี้เนี่ย perfect มากๆนะครับ ทั้งคนเปิดเข้ามาแล้วก็ คนมงกดพื้นมาครับ ชานุกูล
ยังไม่สามารถที่จะกดใส่ท่าเรือได้เต็มๆเปิดเข้าไปลูกขึ้นมงอ้าวโชคดีโอ้บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเหมือนกันครับลูกมงที่ของทัศเบโรซ่าครับ
โอ้โห โอ้สุดท้ายนี่ยังได้มาหลายครั้งเหมือนกันนะครับเนี่ยเตะมุมมาแล้วมงลูกนี้เนี่ยโอ้โหเกมรับเหมือนจะจัดระเบียบกันไม่พร้อมนะครับ เนี่ยครับเปิดมาเนี่ยมีตัวเลือก2คนเลยครับอนันทภูลพยายามจะเข้าไปไม่ถึงบอล ยืนตำแหน่งอาจจะยังไม่พร้อมครับเกมรับของทางประจวบ
ว่าสมาธิเกมรับของการท่าเรือเลยครับตอนนี้ประจวบโยนอย่างเดียวเลยครับลึกเข้ามาก็ขวาสบายของน้องโสพร ไม่แม่นครับมงดักไว้โดยชินวัตรและประกรณ์เลาะเข้ามาตรงกลางทิ้งบอลโอ้โหน้ำหนักตรงนี้แทบจะเป็น killer pass ไปเลยครับแล้วเหลือแต่คนกับตะข่ายจี้อีกทีนึงแล้วก็เขี่ยเข้าไปตรงนี้โอ้ ปิดเกมแบบสมบูรณ์แน่ๆเลยครับโดยธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
โอ้โหแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูของที่ นี่ครับทางประกรณ์นิ่งพอครับมองเห็นนะครับแล้วเลี้ยง จนนี่ครับโอ้โหพื้นที่สุดท้ายแตะมาแบบนี้เนี่ยพี่สายก็ต้องปล่อยครับ ไม่งั้นก็ อาจจะลำบากกว่านี้ครับ แล้วดูครับ เยือกเย็นใช้ได้เลยนะที่สำรองนะครับเปิดแบบโอ้โห killer pass ที่แบบ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ต้องยกมือ
ไม่พลาดกันนะครับ4ทีมที่เรียนให้ทราบนะครับแบงคอก บุรีรัมย์นะ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย